เฮ้ยทุกวันนี้โลกมันช่างโหดร้ายกับเราเหลือเกิน ตังก็ไม่มี ตังหมด ไม่มีตังเปลี่ยนยาง เราต้องทำยังไงนะครับ เลือกยางยังไง กับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ เลือกแล้วจะถูกใจตรงรุ่นตรงปกหรือเปล่า คลิปนี้เรามีคำตอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน มีตังน้อย เปลี่ยนยางได้ มาได้เลยครับ ฟ้าเจริญยางยนต์ครับผม สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ฟ้าเจริญยางยนต์นะครับ อยู่แยกสวนสมเด็จนะ ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ มาไม่ถูกก็กด Google Map มานะ โทรตอนนี้ลูกค้านะครับ เริ่มติดโทรหาทุกวันนะ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนจะบอกว่าอยู่ตรงนี้ฮะ ส่วนวันนี้มา present อะไรเขาเรียกอะไรนะ มาช่วยมาแนะนำมา present สิ่งที่ทุกคนอยากรู้นะครับ แล้วก็มันแบบมันคุ้มอะพูดถึงเรื่องความคุ้มมันคุ้มนะครับ เพราะว่าภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ เงินก็น้อย เงินเดือนก็ออกไม่ค่อยตรงบ้าง รถก็ที่ใช้ก็ต้องใช้ยางก็หมดล้อก็แตกล้อก็ดุ้งโหปัญหาสารพัดที่เจอทุกวันนี้เหนื่อยเหนื่อยแทนจริงๆครับ เลยต้องสรรหาของดีมีคุณภาพมาจำหน่ายในราคาที่ทุกคนจับต้องได้นะครับ คลิปนี้นะฮะไม่เหมาะสำหรับคนมีตังค์นะฮะบอกเลยไม่เหมาะสำหรับคนมีตังค์คนมีตังค์ก็พูดได้ครับ ฉันอยากจะได้ยางใหม่ๆ ฉันอยากได้ยางดีๆ แต่คนไม่มีก็คือไม่มีไงพอไม่มีเสร็จปุ๊บเราก็ต้องหาสินค้ามาตอบโจทย์ มาตอบประเด็นให้ลูกค้าได้ใช้งานใช้ชีวิตประจำวันได้ ขอให้แบบให้ไปต่อได้อะชีวิตให้เดินต่อได้ เราก็มีความสุข ลูกค้าก็มีความสุข win-win ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูรายการวันนี้อ่ะผมจะบอกเลยเฉลย พาไปดูยางก่อนเลย เขาเรียกอะไรยางดีราคาถูกมันมีจริงอยู่หรือไม่นะครับ แล้วยางที่ปีผลิตต่ำลง หมายความว่าผลิตมาแล้ว 2 ปีเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่า สเปคยางที่เลือกสำหรับการใช้งานถูกประเภท ถูกกับโจทย์ที่เราใช้งานหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตามมาเลยครับผม นี่นะฮะยางผิดประเภทครับยางผิดประเภทนะครับเขาเรียกยางผิดประเภท อันนี้โชว์เหลือครับเขาบอกโชว์เหลือช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับแต่แต่งมากเหลือเกินนะครับ R1R นะครับ R1R ยางเส้นหนึ่ง 4-5 พันชิวๆนะฮะรถพวกกันไม่บอกรถใคร คนนี้เขาเหลือนะครับผม เดี๋ยวเราไปตามสคริปต์ของเราดีกว่านะครับ นี่นะฮะสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ที่คนดูแล้วอาจจะแบบว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า มันใช้งานได้ดีจริงหรือนะครับ เรามีคำตอบให้นะครับ กับยางเบอร์ที่ฮิตที่สุดในตอนนี้กับกระแสกระบะนะครับ SUV PPV เอ่ยนะครับ 265 60 18 จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราทำการนำยางรถป้ายแดงมาขายมา present กันลูกค้าค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ แต่ว่าวันนี้บางคนก็บอกว่ายางเนี่ยมันยังราคาสูงอยู่นะครับ มันยังแพงไปเราก็เลยนำยางที่มีคุณภาพมีแบรนด์ยางมีแบรนด์นะครับ แต่ว่าเอามาขายกันในราคาถูกยางเนี่ยมันเป็นปี 2020 นะครับ ยางผลิตมาแล้วอ่ะผมตีกลมๆเลย 2 ปี ถามว่า 2 ปีเนี่ยใช้งานได้จริงหรือไม่ เดี๋ยวเรามีคำตอบนะครับ เรามาดู detail ของยางก่อนนะครับ ยางเนี่ยยี่ห้อที่คนใครๆก็รู้จักนะครับโตโยไทยนะครับรุ่น A32 นะครับเป็นยางตระกูล HT นะครับตัวนี้เป็นยางป้ายแดงติดมากับรถ Pajero Sport นะครับสภาพนะครับ คือเป็นยางใหม่นะเนี่ยครับเป็นยางใหม่นะขนนะขนอยู่ทุกคลิปผมจะมีเรื่องขนมาโชว์ตลอดเพราะว่ามันอุยมากจริงๆนะครับเส้นสีเนี่ย เห็นขนแล้วมันก็มีอารมณ์ครับ ฮะเดี๋ยวก่อนเราไปต่อนะครับเส้นสีก็อยู่ครบแต่ลูกค้าเนี่ยนะครับเวลาลูกค้าชั่วโมงนี้นะผมบอกเลยทุกคนเวลาถามยางปีอะไรยางปีอะไร จะเอาใหม่ๆจะเอาสดๆแต่ถามว่ายางนะครับผมบอกเลยนะยางเนี่ยไม่ใช่ขนมปังไม่ใช่สินค้าที่เราเอามาบริโภคโดยการเอามากินมารับประทานมันไม่ใช่นะครับภายใต้แบรนด์เนี่ยอย่างเงี้ยโตโยไทยเนี่ยผมบอกเลยโตโยไทยเนี่ยมันไม่ใช่ยางธรรมดาไม่ยางตอกต่อยไม่ได้ยางกะโหลกกะลานะครับกว่าจะเป็นยางเส้นหนึ่งเนี่ยคุณคิดว่าเขาใช้การออกแบบใช้วัตถุดิบใช้อุปกรณ์โครงสร้างอะไรถึงจะออกมาเป็นยางหนึ่งเส้นนะครับยางเนี่ยมีอายุของมันก็จริงแต่ว่าเขานับเวลา ลงถนนว่าวิ่งกี่กิโลควรจะเปลี่ยน เก็บ ใช้เวลาในการอยู่กับวิ่งลงถนนแล้วนะใช้เวลากี่ปีถึงจะเปลี่ยนทีหนึ่งนะครับแต่ยางอ่ะถ้าอายุปี 20 ก็จริงแต่ว่าถ้าเก็บอยู่ในที่ที่เหมาะสมมีอุณหภูมิที่เหมาะสมยางนั้นยังมีประสิทธิภาพที่เหมือนเดิมแต่มันดียังไงถ้าเราทำไมเราต้องมาซื้อยางปีตกปีอ่ะผมบอกหน่อยถามหน่อยทำไมเราต้องมาซื้อยางตกปี ก็ภาวะแบบนี้ไงภาวะคนที่เงินหายากยางตกปีเนี่ยมันไม่ได้ตกแค่ปีมันตกด้วยราคาด้วยราคามันก็ตกด้วยอย่างตัวเนี้ยคุณไป search ดูเลยในอินเทอร์เน็ตในโลกโซเชียลออนไลน์แล้วแต่ยางใหม่ๆเนี่ยโตโยไทย A32 เนี่ยถามพี่กูได้เลยราคาเส้นเท่าไหร่บ้างก็ 7,500 บ้างก็ 7,800 บ้างก็ 8,100 นี่คือราคาค่าตัวของเขาตัวนี้นะครับแต่ว่าผมเอามาขายเท่าไหร่เอาไปเลย 50% เหลือเส้นหนึ่ง 3,500 บาท4 เส้น 14,000 บาทคุณภาพประสิทธิภาพในการ ใช้ถนนมันยังเหมือนเดิมนะครับดูสเปคเขานะครับนี่นะครับการเลือกยางเรามาถึงข้อ 2 ในการเลือกยางสายยางนะครับนี่265 60 18นะครับ110เนี่ยฮะนี่คือความรู้แฝงๆไปนิดนึงนะครับ110นี่คืออะไร110นี่คือการรับน้ำหนักของยางนะพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านนะคือ ยางเส้นนี้สามารถรับน้ำหนักได้เท่าไหร่110เนี่ยเราก็ต้องมาเปรียบเทียบตารางแต่ว่าเราไม่ต้องไปดูตารางข้างยางนี่เขามีบอกครับนี่ตรงนี้ดูตรงนี้ครับนี่ครับ maximum load นี่นะครับ max load นะครับนี่110ก็จะเทียบตาราง 060 คือยางเส้นนี้สามารถรับน้ำหนักได้ 1 ตันกับอีก 60 กิโลนะครับ แล้วก็ maximum ของการเติมลมยางเส้นนี้สามารถเติมได้ 51 ปอนด์นะครับอันนี้คือหลักการดูยางนะครับ แล้วก็มาดูโดยรวมอีกอย่างหนึ่งก็จะมีเรื่องของ tread wear คนที่ก็บอกว่ายางเนี่ย tread wear เท่าไหร่ tread wear เท่าไหร่นุ่มไหมเนี่ยความคงทนของยางพี่แว่นมีไหมเนี่ยยางมันเลขอะไร เลขอะไรเนี่ย tread wear 300หรือ800พี่300นะตัวเนี้ยแหมตาก็ไม่ค่อยดีขอดูชัดๆหน่อย ไม่เหมือนดูขนเลยวะ <laughs> ขนนี่มันชัด ดูนะครับตัวเนี้ย tread wear 300 คือยางเนี่ยมีค่า tread wear คือค่าการสึกหรอของดอกยางเนี่ยที่ 300 นะครับ เป็นยางค่อนข้างออกนิ่มนวลผมบอกเลย 300 เนี่ยค่อนข้างนิ่มนวลส่วนใหญ่ถ้าเป็นยางที่มีคุณสมบัติที่ดอกแน่นคงทนหน่อยก็น่าจะประมาณ 500 tread wear 500 นี่ดอกจะสึกช้านะครับ แต่ว่าความนุ่มนวลจะสู้ตัวนี้ไม่ได้เนี่ยคือสเปคของการเลือกยางว่ามันนุ่มหรือไม่นุ่มนะครับ ส่วนตัว traction A เนี่ยมันคือการยึดเกาะถนนเวลาพวกถนนเปียกอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะเป็นเกรด A มันจะมี A B C นะครับ ตัวเนี้ยเป็น A ถือว่าสูงนะ สเปคเนี่ยถือว่าสูง แล้วก็การกระจายความร้อนของอุณหภูมิของยางตัวนี้ก็ A นะครับ ก็ถือว่าเป็นยางที่มีค่อนข้างมีคุณภาพ และส่วนนี่ฮะตัวหนังสือบนนี้นะฮะ DOT นี่คืออะไรบางคนสงสัยว่า DOT คืออะไร อันนี้คือเขาเรียกอะไรเหมือนแบบหน่วยงานที่รับรองคุณภาพของการผลิตยางเส้นนี้นะครับ น่าจะเป็นของสเปคอเมริกานะครับตัวนี้นะครับนะครับ นี่ก่อนอื่นเลยคนที่อยากรู้เนี่ยคือเนี่ยนี่คือปีผลิต0 2ตัวแรกเนี่ยคือสัปดาห์การผลิตปีหนึ่งมี 52 สัปดาห์นะครับ ส่วน 2 ตัวหลังเนี่ยจะเป็นปีผลิตแหละครับนี่ปีผลิต 2020 สัปดาห์ที่ 1 เลยก็ผลิตเดือนมกราเลย ปี 2020 เลย ก็คือยางประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ ส่วนหลัง 110 นี่คืออะไรที่เราค้างไว้เมื่อกี้ก็คือตัว H เนี่ยคือเป็นเขาเรียกอะไร limit รับความเร็วว่ารถว่ายางเส้นนี้สามารถ ทนความเร็วสูงได้เท่าไหร่ ตัว H นี่น่าจะประมาณ 200 นะถ้าผมจำไม่ผิดคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ส่วนเอาอะไรมาอ้างอิงอะว่ายางปี 20 เนี่ยมันจะใช้ได้ดีจริง ๆ มันจะใช้ได้เหมือนยางปกติจริง ๆ นะครับ ผมมีเอกสารประกอบพอดีเพิ่งไปค้นมาเจอนะครับนี่ครับตามมาดูเลยครับ จากกรมการค้าภายในนะครับ ใส่ใจผู้บริโภคเป็นโครงการที่ทดสอบมาเพื่อให้ลูกค้าได้รู้จริง ๆ ว่ายางเนี่ยถึงมันจะเก่าปีประสิทธิภาพมันไม่ได้ลดลงครับนี่นะฮะเขาจะบอกเลยโครงการต่างกันแค่วันผลิตประสิทธิภาพยังคงเดิมนะครับ การทดสอบคุณภาพยางรถยนต์อายุไม่เกิน 6 เดือนและ 24 เดือนก็คือ 2 ปีนะครับ ประสิทธิภาพเนี่ยเขาอ่านไปเลยครับปุ๊บปุ๊บเนี่ยครับโดยการผลการทดสอบพบว่าต่างกันแค่วันผลิตประสิทธิภาพยังคงเดิมนะครับนะฮะดูการทดสอบครับนี่นะครับการทดสอบบรรทุกน้ำหนักนะครับ4 ตันนี่นะครับความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระยะการวิ่งติดต่อกันไม่น้อยกว่า 10 กิโลเมตร อันนี้คือวิธีการทดสอบกันนะครับ เราไม่สามารถมาทดสอบเป็น real time ให้ฟังได้ เราก็เลยต้องหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆพี่ๆลูกค้าได้ดูกันนะครับจะได้หายคลายข้อสงสัยกันนะครับว่ายางที่ผมเอามาขายเนี่ยแม่งใช้งานได้อยู่จริงหรือเปล่านะครับสรุปว่าถ้าเชื่อใจผมเนี่ยผมให้แคมเปญในยางเลยนะซื้อยางไอ้พวกนี้ไปนะผมรับประกันให้ 25,000 กิโลเมตรบวมแตก ร้าวเค็มพังไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม มาเอาไปเลยฟรีๆผมให้นะครับถ้าไม่เชื่อใจกันก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับทุกวันนี้พี่นั้นมีแต่ให้ นะครับผมกับยางนะครับมือสองก็มีนะครับใครไม่มีตังค์อ่ะโห 3,500 แม่งก็ยังแพงอยู่ชีวิตนี้มันแย่นะ เส้นละ300ผมก็มีนะ เพียบเลยหลังบ้านเต็มเลยครับแต่ว่าเราก็ต้องเขาเรียกอะไรนะผมจะอิงกับความปลอดภัยในการใช้งานเป็นหลักนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวว่าเราเสียตังค์แล้วจะเสียตังค์ฟรีๆนะครับจะเสียตังค์ฟรีๆให้กับผมไม่ต้องกลัวผมขายผมรับผิดชอบผมต้องเลือกสิ่งดีๆให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับกับยางดีๆยางที่ไม่แพงแต่คุณต้องเชื่อผมนะคุณอย่ามาย้อนแย้งผมนะว่าเส้นหนึ่งผมขาย300อาจจะปีต่ำหน่อยปี17ปี18แต่ว่าคุณต้องเข้าใจด้วยว่าโดยต้นทุนแล้วโดยการผลิตแล้วคุณต้องรู้ว่ายางเนี่ยมันต้องขายตามสภาพแต่ผมดูแล้วว่ามันโอเคมันใช้งานได้จริงคุณเอาไปใช้งานได้ในราคาที่เราไปต่อกับชีวิตได้ไม่ใช่ว่ายางก็เสียรถก็ขับไม่ได้ใช้งานไม่ได้กับต้องมานั่งรอเก็บตังค์ซื้อยาง หมื่น 20,000อย่างเงี้ยมันก็ยังไปต่อไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเสียแล้วในราคาที่ผมจัดให้เนี่ย ขอให้บอกเลยมาถึงเนี่ยอยากจะมีเงินอยู่ 1,500 อยากได้ยาง4เส้นมีเงิน 2,000 อยากได้ยางแค่4เส้นมีเงิน 4-5,000 มีเงิน 10,000 เรามาคุยกันนะครับตามสภาพ ไม่มีคำว่าฟุกในโลกนี้เชื่อผมยางดียางถูกยางอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องสมคุณภาพสมราคาของมันนะครับไม่ใช่ว่าเราจะมารอฟุกว่าหาของดีราคาถูกจริงๆแล้วซึ่งมันไม่มีในโลกนี้มีแต่ถูกใจเท่านั้นที่จะอยู่ต่อไปด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูล้อป้ายแดงวันนี้นะครับมีเข้ามาอีกเยอะลูกค้าเนี่ยคลิปที่แล้วเนี่ยโอ้โห โทรศัพท์ลั่นทุ่งเลยครับบอกเลยครับโทรศัพท์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมามียางป้ายแดงไหมมียางป้ายแดงไหมยางป้ายแดงก็คือยางใหม่นะครับเนี่ยโอ้โหวันนี้มีเข้ามาใน10 กว่าชุดนะฮะ มีทุกอย่างครับมีซิตี้ก็มีนะครับซีวิกก็มีอีซูซุก็มีโตโยต้าตอนนี้ยังไม่มี <laughs> นะครับผมนี่ฮะ สวยๆยังไม่ได้ล้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะล้างให้สวยๆตรวจเช็คสภาพให้ดูแต่ว่าราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีปรับขึ้นนะครับราคายังเป็นราคาเดิมอยู่ City V นะครับตัวนี้นะครับปี 2022 ใหม่ๆสดๆ 8,900 บาทนะครับล้อพร้อมยางยางราคาเดิมนะครับแล้วก็มีตัว SV นี่ยังไม่ได้ล้างนะครับโน่นใหม่เอี่ยมหน้าเงาๆตัวนี้นะครับเดี๋ยวล้างก่อนนะครับอาบน้ำก่อนตัวนี้ก็ปี 22 เหมือนกัน 9,900 บาทนะครับนี่นะครับส่วนตัวนี้มาสดๆร้อนๆนะฮะ City ตัว RS ตัวนี้บอกเลยว่าไฮไลท์หายากมากๆนะครับกับล้อตัวนี้ผมบอกเลยราคาผมเปิดเลยนะครับ 15,000 บาทนะครับ City ทุกชุดนะครับ จะไปใส่กับสกุล Honda ได้ทุกตัวนะครับที่เป็น4รูร้อยนะครับเอาล้อเดิมมา turn ทุกสภาพทุกแบบนะครับจะเป็นรถล้อแม็กมาเอ่ยรถล้อเดิม standard เอ่ยยกเว้นล้อกระทะเหล็กนะครับเป็นล้อแม็กมาผมหัก turn ได้ 2,000 บาทนะครับอย่างตัวนี้ราคาเดิมก็ 8,900 ลดไป 2,000 เหลือ 6,900 บาทได้ล้อใหม่ๆสภาพนี้ไปใส่นะครับส่วนตัวหน้าเงาตัวนี้นะฮะกับตัว SV ก็ใช้เงิน 7,900 บาทนะครับได้ล้อใหม่ๆยางใหม่ๆไปใช้นะครับส่วนตัวอันนี้ก็เหมือนกันใช้เงินประมาณ 13,000 บาทนะครับก็เอาไปใช้ได้เป็นล้อรุ่นท็อปยางโยโกฮาม่าปี 22 นะครับ Civic มาแล้วนะครับตัวนี้ Civic ตัว FEEL นะครับขาดนานมากนะครับตัวนี้ขายดีมากเลยผมบอกเลยนะครับยางเปล่า 10,000 บาทนะครับล้อพร้อมยาง 13,500 บาทนะครับล้อเดิมมา turn ใช้เงิน 11,500 บาทนี่ครับใหม่ปีปลายปี 21 นะครับ47 21 ตัวนี้ 22 ยังไม่มีเข้านะครับยังไม่เคยเจอนะครับส่วนตัวนู้นนะครับเป็นท็อป RS ตัวนี้วิ่ง 2,500 กิโลนะครับจากปกติ 26,000 บาทนะครับตัวนี้ยาง Bridgestone นะครับปี 22 เหมือนกันนะครับวิ่งไปนิดหน่อยนะครับราคาลงไปเยอะมากครับขาย 17,000 บาทนะครับหายไปเกือบหมื่นนะเนี่ยล้อเดิมรับ turn นะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ Bridgestone ด้วยนะครับยางปี 22 ด้วยนะครับสัปดาห์ที่ 2 นะครับใหม่ๆเอี่ยมๆนะครับซื้ออย่างเงี้ยคุ้มเลยผมบอกเลยโคตรคุ้มบอกเลยคุ้มจริงนะครับเพราะว่าถ้าซื้อใหม่ๆเลยถอดออกป้ายแดงเลย 26,000 เหลือ 17,000 บาทหายไปเท่าไหร่ครับหายไป 9,000 หายไป 9,000 บาทนะครับส่วนสายกระบะนะครับไม่ต้องร้องขอนะฮะมีแน่นอนนะครับตัวนี้จะเป็น Isuzu นะครับ LDA นะฮะตัวนี้ขอบ 17 นะครับติดยาง 255 65 17 นะครับ Bridgestone เลยปี 22 สัปดาห์ที่ 10 นี่โอ้โหแบบ real time ใหม่มากนะครับสำหรับคนที่ยางหมดนะครับเปลี่ยนยางขอบ 16 รุ่น Highlander เดิมๆเนาะชุดหนึ่งก็น่าจะมี 17,000 18,000 แล้วยางเปล่าๆล้อยังเน่าๆเก่าๆอยู่เลยนะครับตัวนี้นะครับเอาล้อเดิมมา turn นะครับ ผมคิดแค่ 15,000 บาทราคาเดิมนะจ๊ะไม่ปิดราคาแล้วก็ราคานี้นะครับพร้อมติดตั้งนะครับดูแลหลังการขายแบบยาวๆอ่ะยาวๆชอบแบบยาวๆมาหาผมเลยผมเนี่ยไม่ยาวหรอกแต่ว่าผมดูแลยาวๆอะไรไม่ยาวตัวผมมันไม่ยาว170กว่าโอเคนะครับวันนี้นะฝากไว้ครับกับฟ้าเจริญยางยนต์นะครับที่นี่แหละฟ้าเจริญยางยนต์แยกสวนสมเด็จปากเกร็ดนนทบุรีนะครับคอนเทนต์ที่ว่านะครับใครมีเงินน้อยนะครับยุคแบบนี้ต้องช่วยกันนะผมเนี่ยจริงใจกับลูกค้านะครับกับทุกคนเลยนะใครที่จะเปลี่ยนยางเนี่ยใกล้สงกรานต์แล้วจะกลับบ้านแล้วเงินน้อยก็อยากจะกลับบ้านอยากไปดูแลอยากไปหาพ่อแม่บ้างนะครับแต่ว่ารถไม่พร้อมจะนั่งรถทัวร์รถไฟก็อันตรายจากโรคระบาดอีกนะครับกับรถส่วนตัวเถอะเอารถมาดูแลกับผมนะครับเปลี่ยนยางเอาว่าแบบมีเงิน 2,500 คุณได้ดีกลับบ้านแล้วนะครับ แล้วเรามาคุยกันหน้างานว่าแบบไหนอะไรยังไง แต่คุณต้องเชื่อผมนะ ว่าผมเนี่ยสามารถดูแลคุณได้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมไม่เคยเอาเปรียบลูกค้านะ ดูแลลูกค้าอย่างญาติมิตร ไม่ต้องกลัวว่าผมจะหลอกขายเอาของไม่ดีให้นะครับ ทุกอย่างที่จัดให้ขอให้บอกขอให้เชื่อว่าเราให้คุณสมราคาแน่นอนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับกับฟ้าเจริญยางยนต์ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ 10,000 Subscribe เดี๋ยวพอครบ 10,000 เนี่ย ผมจะมีโปรโมชั่นมานำเสนอ แม็กใหม่เอ่ยแม็กมือสองเอ่ยตอบแทนแฟน FC ในที่ติดต่อทางช่อง YouTube ของเรานะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ มีอะไรดีๆ ให้ชมนะครับ มีอะไรดีแนะนำเสมอ พยายามจะทำคลิปดีๆ คลิปสำหรับดูแลประชาชน ปีหน้าเลือกตั้งเจอผมนะครับ ผมจะไปเลือกตั้งนะ ผมไม่ได้ลงสมัคร โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ